ครับสวัสดีครับ พบกันนะครับผมเองครับเรียวคุงครับจากช่อง Demon Dragon Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare 2ในหมวดของ Multiplayer ที่จริงผมลองเล่นเกมนี้พักนะครับแต่ผมหาด่านที่ถนัดไม่ได้คุณที่หาชอบ ไม่เจอนะครับ ซึ่งถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่อาจจะกากไปนิดนึงนะฮะ ขออภัยด้วย นะฮะเพราะด่านนี้พูดตรงว่าภาคนี้ไม่ถนัดเท่าภาค3นะครับแต่ภาคนี้เนื่องจากว่าทัศนวิสัยมันแย่มาก นะฮะเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากเข้าไปอีกทีในตอน ที่เข้าแมปนะครับสักครู่ครับ ผมครับมาถึงก็เจอ S นะฮะด่านนี้มันด่านแบบว่าเป็นหมู่บ้านนะฮะสองฝั่ง ไล่ยิงนะฮะ ผมที่เห็นเจอบ่อยๆเลยเห็นด่านนี้เห็นเล่น sniper นะครับผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ผมจะมาโชว์อะไรเล็กน้อยให้หนักหนักแล้วกันนะฮะเอาให้พอรู้ว่าเล่นอย่างนี้ นะครับ ชีวิต โอเคครับผมว่าปิงจะดีนะ นะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ทำอะไรครับบอกว่าแต่เซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะครับผมขอ login ข้างในครับ นะครับสกาอะไรอย่างนะผมไม่แน่ใจฮะนี่ไปอีกห้องที่ผมเข้าไปเจอนะฮะ อันนี้ผมขอเล่นซ้ำอีกทีนะฮะเพราะด่านนี้ผมไม่เคยเล่น นะฮะโอ้โหมาถึงก็ หน้าจอคนตรงนี้ เรื่องเขาด่านที่ผมไม่เคยเล่นนะครับด่านนี้มันจะคล้ายๆกับด่านของ Call of Duty Ghost เลยครับคล้ายๆนะฮะ ไหนแล้ววะ มันหายไปเลยเว้ย เพราะว่ามันกลับที่เดิมวะ นี่นะฮะตอนนี้ทีมผมตายอยู่เยอะมากนะครับ โอ้โหเสียง sniper ชัดเจนมาก โอ้ยแหละ อ๋อเหลืองครับไม่แปลครับเป็นเหลือง แต่ว่าก็เขียวนี่หว่า เอาเพย์แบ็กไปแดกซะ ทำไมมันแหลก ถ้าในคลิปอาจจะไม่แหลกครับแต่ถ้าเป็นภาพหน้าจอแหลกมาก
UAV recon ready for deployment.
ว้า
UAV recon standing by.
ปาข้ามไป ไอ้เหี้ย
UAV recon standing by. Repeat. UAV
อย่านะอย่านะ
UAV online. We've taken the lead! UAV online.
ที่เห็นแวบนะครับจากนั้นหนึ่งคนนะ จะวิ่งเข้าไปมั่วซั่วนะครับ พอเห็นเจอได้แค่5 คนจะได้ยิงเดียวใส่แบบใส่โลก คล้าย Assassin ในภาคใหม่นะเอ้า ตกใจหมดเลย อ้วก
UAV recon standing by.
มันสมมติอยู่ใกล้ขนาดนี้เนี่ย เพื่อ
UAV recon standing by. Repeat. UAV recon standing by. We've taken the
เห็นแล้วปะ ชิ้นนี้เลยอุ้ย
We've lost the lead!
เอา
UAV recon standing by.
โอ้เต็มเต็ม ถึงก็ลอยเลยเดียวเชียว
UAV recon ready for deployment.
รู้สึกว่าผมบินได้นะฮะโอ้ย เพื่อ
UAV recon
Harrier เหรอ
Repeat.
โอ้ยเต็มเต็มเลยบนหัวเนี่ยโอ้โห
Friendly Predator missile inbound. UAV recon standing by. We've lost the lead!
จะไป Harrier มาซะงั้น
UAV online. UAV recon ready for deployment.
สำหรับภาคนี้นะครับไม่มีโหมดสะสมแต้มอย่างโหมด support นะครับ มีแต่โหมด pure ๆนะที่เป็นแต้ม pure ๆนะครับคือถ้าตายก็ต้องนับแต้มใหม่นะฮะนับนะฮะ เพราะว่า
UAV recon standing by.
อะไรมึงอะไรมึง
Hostile jamming our radar.
โดนแจมด้านะครับ
We've taken the lead.
ตัดฮอ
We've lost the lead. UAV online. Enemy UAV spotted.
โอเคฮะ ครับรับได้ครับผมแพ้ฮะเพราะผมไม่เก่งภาคนี้นะฮะ ไอ้ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอจากลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นเกมอะไรมาดูกันครับสวัสดีครับ